สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาถัก ดอกจำปีสีนวลกันนะคะ อันนี้ป้าใส่ขั้วข้างในด้วยนะ ใส่เกสรข้างในด้วย จะทำกลีบนอกคือกลีบใหญ่เนี่ยทั้งหมด4กลีบ ข้างในก็4กลีบนะคะ อาจจะ4ก็ได้3ก็ได้นะ แล้วแต่ว่าตอนเราประกอบ เราจะอยากให้เขามีกลีบมากกลีบน้อย เป็นดอกจำปีที่มีใบเลี้ยงแบบนี้นะคะ เอาไว้ทำอุบากกันนะ สี ที่ป้าใช้ จะเป็น ตัวไหม Summer Soft Summer Soft เส้น 20 สีที่ใช้ถักคือสี 08 นะคะ รหัส 08 เป็น Summer Soft ป้าใช้กับเข็มเบอร์ 1.50 นะ เกี่ยวไหมแล้วไม่แตกดี หรือจะ อยากให้งานละเอียดหน่อยก็ใช้ 1.25 นะคะ ป้าจะเริ่มที่กลีบนอกก่อนนะ กลีบนอกคือกลีบนี้ เศษไหมที่มีอยู่ ขึ้นที่โซ่ 18 นะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 โซ่ 18 แล้วก็ x x หลักแรก x เนี่ยหลักถัดมานี่ ถัก x หลักถัดมาถัก t หลักถัดมาถัก f หรือพอ1คอ แล้วก็ ทำพันหัวเข็ม2ครั้งทั้งหมด 5 หลัก 1 2 3 4 5เสร็จแล้วถักที3หลัก 1 2เอ้ยถัก F ถัก F ไม่ใช่ถัก T ถัก F ทั้งหมด3หลักคือพันหัวเข็ม1ครั้งเนี่ยทั้งหมด3หลัก แล้วก็หลักถัดมาถัก T ถัดมาถัก X แล้วก็ C C 2หลัก แล้วก็ถักหลักถัดมาเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะหลักถัดมาถัก X แล้วก็หลักสุดท้ายนี้ ถัก T 1ครั้ง แล้วก็ถัก X ลงหลักเดิมลงช่องเดิม1ครั้ง วนกลับ พลิกมาด้านนี้เอาไหมปลายไหมลงข้างล่าง เส้นไหมอยู่ข้างบน ถัก X 1ครั้ง ลงช่องเดิมนะคะ แล้วก็ถัก T อีก1ครั้ง แล้วเราก็จะถัก X ถัก X ทุกหลักเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9พอมาถึงตรงนี้แล้ว เห็นไหมคะเส้นที่เรางอไปเนี่ย จะมีเส้นตรงนี้นะ เราถัก X แล้วก็โซ่2 C C เส้นที่เรา X นี้นะคะเส้นเดียว เสร็จแล้วก็ข้ามมา C หลักถัดมานี้ ฝั่งนี้เราจะ C นะคะเราจะไม่ X นะ C สีมาจนถึงนี้ แล้วก็เราก็จะขึ้นกลีบถัดไปด้วยการดึงนี่ห่างๆ แล้วก็นับไปโซ่18เราจะทำอย่างเงี้ยกลีบแบบเนี้ยทั้งหมด4กลีบ พอกลีบข้างในเนี่ยเราก็ยังโซ่18อยู่ แต่เราจะไม่ถักขอบนะคะ จะโซ่18หรือโซ่17ก็ได้นะ ถ้าอยากให้กลีบสั้นลงหน่อยก็โซ่17ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดนะคะ ป้าจะลงไว้ในห้องเรียนแบบเสียตังค์นะ แต่ว่าอันนี้ป้าก็ บอกให้คร่าวๆลองไปทำดูนะคะ